แม้จะเพียรปฏิบัติขนาดไหน เมื่อบารมียังไม่เต็ม ก็ต้องรอไปก่อน ท่านเรียกภพ ดังที่หลวงปู่มั่น ท่านเคยนิมิตเห็นตนเองเป็นสุนัขมาหลายร้อยชาติ ต่อมาท่านก็ละและก็ผ่าน ทางการสร้างบารมีนั้นยาวนาน ทุกข์และก็เหนื่อย พระศาสดาท่านได้ทรงตรัส เพราะวัฏสงสารนี้ กำหนดที่สุด และก็เบื้องต้นมีได้ ในเมื่อเหล่าสัตว์ ถูกอวิชชาเป็นเครื่องกางกั้น ถูกตัณหาผูกพันเข้าไว้ ก็ย่อมจะต้องท่องเที่ยวไปไปมามา อยู่ในที่สุดและเบื้องต้น ย่อมไม่ปรากฏเลยดังนี้แหละ เมื่อบารมียังไม่เต็ม ก็ต้องรอไปก่อน ช้าหน่อยขลุกขลักหน่อย นั่นคือไตรลักษณ์ แต่เป็นนิมิตว่าจะรุ่ง ดังที่เจ้าชายสิทธัตถะ ทรงพิจารณาเทวทูตสี่ ต่อมาก็ได้ตรัสรู้ หากได้ง่ายมากเกินไปก็จะขาดภูมิต้านทาน อุปมาเทวดาที่อยู่ในสวรรค์ พอขึ้นไปเสวย โลกมนุษย์เป็นภพภูมิแบบกลางๆ คือมีทั้งสุขและทุกข์ คือทุกข์กายทุกข์ใจ โอกาสในการพ้นไปจากความทุกข์ จึงมีมากกว่าภพภูมิใดๆ